เอาละครับเข้าสู่วันที่ 19กับคลิปที่ 10 ตื่นเต้นเล็กน้อยครับเพราะมือสั่นอากาศหนาว กลัวกดผิดกดถูกมากครับไม่มีโดนขโมยไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่ม อยากไปนอนพักผ่อนครับ เหนื่อยไปนอนครับ ใส่ฟืนกันดิ วันแรกขี้ผู้หญิงต้องได้กินเนี่ย โอเคครับทำซอเบตไป เดี๋ยวพวกนี้กินพร้อมกันก็ได้ครับถ้าทางจะมีของเจอแล้ว ทำอะไรต่อดีอะ โคตรว่าง ทำฟืนเพิ่มไหม สร้างอะไรดี ที่กองมี6พอแล้วล่ะ อัปเกรดละ ขาดเยอะ อันไหนที่มันทำกระสุนได้ ลืมไปละแต่ว่าอัปเกรดตรงนี้ ก็ขาดแต่ของสำคัญแล้วครับของไม่สำคัญนี่เยอะแยะ กรองได้นี่หว่า จัดไป เพจครับลุกมาใส่ฟืน บาดเจ็บเล็กน้อยนี่ไม่หายเหรอต้องใช้ผ้าพันแผลเหรอ โอเคคนขายของมา เราเอาวัตถุดิบไปทำที่อื่นเรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> ได้วงจรได้อะไรมาก็ดีดิ ทำผ้าพันแผลเองได้แล้วไม่กลัวแล้ว ขายไปเลย มีบุหรี่ ไม่มีวงจรครับ มีที่กองมีกระสุนเล็กน้อย เนื้อไม่ต้องอะชั้นบน ไม่น่าจะมีใครติดบุหรี่นะ ผ้าพันแผลปะ ได้แค่นี้เว้ย ไม้ขนยาก โอ้เหมือนจะได้น้อยลงจัง แค่เทียนี่ พอๆกันแล้ว ผ้าเป็นแผลแรกได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> ยากระปุกเนี่ย อ๋อ หน้าหนาวไม้มันแพงครับลืม หรือเปล่า อื่นยังปกตินะ แต่ไม้นี่สิ แลกไปแล้วด้วย ฟืนไงเชื้อเพลิง ก็ต้องเสียเวลาไปขนมาแหละแต่ก็แลกไป มีเพชรนี่หว่าลืมเลย โหดูดิ ได้ไม้3ท่อน <laughs> โอ้พอ เอาอันอื่นแล้วกัน โหเปลืองฟืนต้องเยอะเพื่อไปทำผ้าพันแผล แต่ <laughs> ไม้แพงเฉยเลย โอ้ได้เหล้าขวดเดียว อ่ะแลกไป แลกขำๆครับรอบนี้ หน้าหนาวไง ไม่คุ้มอะไรทั้งนั้นนะ ทำขวานเพิ่มดีกว่าครับ เดี๋ยวไปตอกเอาเองก็ได้ ใช้ไม่เยอะทำไป เดี๋ยวไปหาทุบเอาก็ได้ครับพวกที่หลางๆใหญ่ๆที่จริงไม่ต้องทุบหรอกมีอยู่ เพียบ อ้าวคนนี้ติดบุหรี่เหรอลืมไปขอโทษ ก็เลยไม่ได้เตรียมให้ของให้เลย โอเคครับ จบวันเลยแล้วกันนะ ซอเบตมีแล้วเพปไหวป่าวะ ผมมั่นใจในเพปมากมากมากกว่า Sniper Junction ครับ คาเทียกาดแล้วกัน ที่เหลือสลีปไป อ่ะขวานไปเผื่อ อันเก่าๆเก็บไว้กันบ้านครับ ไปเหมือนจะชิลมากเลยนะ <laughs> คนของไปทิ้งไว้เยอะมาก ก็มีคนสร้างของแล้วนะครับ ทุกอย่างผมว่าครบแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวอะไรสักเท่าไหร่ละ อ่ะไม่ยิงเหรอ โอเค เดี๋ยววิ่งลงเลยเด้อ ดูดิมีอะไรตรงนี้ ยิงมาจากตึกอะครับ อาจจะมี construction site นั่นแหละ คือถ้าเราไปเคลียร์ตรงนั้นเกลี้ยง มันก็จะโล่ง มันก็จะไม่มี sniper ก็จะไปที่อื่น เดาเอานะ ไปซอเบต ผมทุบก่อนเลยดีกว่า เวลารื้อจะได้ทีเดียว เนี่ยวงจรน่าจะครบแผงแล้ว เสียดายบางอย่างมันใช้ได้ทีเดียว น่าจะมีวัสดุอุปกรณ์ให้มันครอบคลุมนะ แบบล็อกปิกทีเดียวอย่างเงี้ย พังละ หรือไม่แบบมีกระเป๋าใช้2ช่องแต่อุปกรณ์ช่างเอาไปได้ครบเลยอะไรประมาณนี้ครับ อยากได้แบบนั้นเหมือนกัน โอ้ต้องอีกอันใช่ไหมเนี่ยแย่แล้ว ออกมาขึ้นทางไหนอ๋อขึ้นทางนี้ มันดูมืดกว่าเดิมเยอะเลยครับ เข้าไปไม่ได้ครับต้องใช้ซอเบต แย่เลยแย่เลย ต้องใช้อีกอัน มันมืดครับเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น อ่ะทุบให้หมดก่อน มันย่องว่ะต้องดับเบิลคลิก จะเอาเป็นท่อนไม้หรือไปเป็นฟืนก็เท่ากันครับ หนึ่งท่อนไม้ก็แลกได้หนึ่งได้แลกได้สองฟืนอยู่ดี แต่ดูแล้วก็โอเคนะเตาผิงแค่อันเดียวอยู่ แต่สำหรับเรามันก็ ไม่คุ้นเคยแน่กับอากาศแค่15องศาหรือต่ำกว่านั้น เราผ้าเป็นแผลได้ทีแค่2ก็ หยิบไปได้เลย แล้วชั้นบนล่ะขึ้นไปได้ป่ะ เห็นป่ะเราเห็นใช่ป่ะ แต่ขึ้นไปไม่ได้นะ มาทีลืมของทีแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน <laughs> เฮ้กับเวลาเหลือเยอะ ขนได้อีก แต่วิ่งขึ้นวิ่งลงก็เหนื่อยนะ คนคลิกอยากเหนื่อยแหละ ห้องลึกสุดก็น่าจะของดีแล้วนะ เนี่ยผมพยายามมาคุยของให้จบก่อน เพราะถ้าเราไปเคลียร์ Sniper Junction เสร็จแล้วก็ เฮ้ย Construction Site เสร็จแล้วเรามาตรงนี้ไม่ได้ครับ มันจะเป็นตลาดอะที่ขายของเยอะแยะเลย มีคนมาแลกเปลี่ยน เราได้แค่ฟืนเอง แล้วอาคารนี้เราจะบุกเข้ามาไม่ได้ด้วยครับ เขาจะยึดไว้ คนนอกห้ามเข้า เข้าไปก็แบบคนเยอะมาก คนเยอะเหมือนโรงเรียนอะแต่เราเดินไม่ได้อะ เขาห้ามเราเข้าไปยุ่มย่าม อะไรที่ยังไม่ครบแพ็คก็ไว้ก่อนแล้วกันเนี่ย โอ้คนไกลเพียบเลยครับ เอาไปให้หมดเลย2แพ็ค ที่เหลืออะไร ไม้เพียบวงจรครับ ครบแพ็คแล้ว เพชรเม็ดหนึ่ง เพิ่งเจอเพิ่มเหรอ ฟืนไป จะได้ไม่ต้องรื้อทำเพิ่มครับ ที่เหลือก็เป็นไม้แล้วกัน พวกนี้ล็อกพี่อีกอันหนึ่ง ของเยอะ คือถ้าได้คนอะไรคนทำอาหารคนหนึ่ง คนก่อสร้างเก่งคนหนึ่ง แล้วก็คนขนของเยอะๆคนหนึ่งก็จบแล้วล่ะเกมนี้ โอเคครับรอด กลัวไปกันนะ กลัวต้องอยู่สักเห็นบางคนอยู่ไป60วัน <laughs> เล่น60วัน ไม่ไหวแน่ กดดันไงครับ แต่ถึงมันจะสบายก็เถอะ มันต้องมีสักวันที่เราพลาดไง พอเรารู้สึกสบายๆใช่ป่ะ เราก็ยังไงก็ได้ ไม่ต้องแบบ เพ่งสมาธิอะไรมาก ก็อาจจะเปี้ยงเดียว สลีป โอเคครับ เรามากินกันวันนี้แล้วกันนะ ไปขึ้นไปรอกินกันไป แค่เทียกินแล้วไปนอน กินครบแล้ว สไลลี่ซิกเอา ป่วยใช่เลย ดีที่ป่วยไม่ครบทุกคนครับ มีใครหิวมากเปล่าวะ ไม่มีนะ ไปลงไป ดักหนูเสร็จอาหารมีผักพร้อมครับโอ้โหสมบูรณ์แบบ ซาวเบตอีกอัน ไม่ขาดอาหารแล้วครับ คือผมก็ไม่อยากให้มันเกมแนว บุกถล่มปล้นเมืองอะไรพวกนี้ไง พอเข้าใจความรู้สึกป่ะ เราจะไปบุกสักหน่อยก็ได้ก็แล้วแต่ อัปเกรด ใช้อันเดียวกันเลยนี่หว่า ถ้าใช้อันเดียวกันก็ทำไป ทำประตูอัตโนมัติก่อนดีกว่านะ ช่วยอะไรได้หรือเปล่าวะ เพป มีเรื่องราวอะไร อ๋อเพื่อนหิวครับเขาทนไม่ได้ที่เพื่อนหิว ลุกขึ้นมาเติมฟืนหน่อย แล้วไปนอนต่อ อาหารน่าจะเพียงพอครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ผักอีกแต่อาจจะมาเย็นๆก็ลำบากนิดนึง อัปเกรดอะไรดีโต๊ะก่อนแล้วกัน ผ้าพันแผลดูไม่ work เท่าไหร่ ขาดวงจร เยี่ยม ทำที่กองเล่นๆไปกันปะ มี4อัน ทำไปอีก4เพียบเลยครับ <laughs> กองเก็บไว้เยอะ ไม่มีอะไรทำไปเฝ้าเตาผิง วิธีสู้อากาศหนาวเลย คือก็ หัวไหล่ครับช่วงไหล่ ใส่เสื้อคลุมหัวไหล่ไปอย่างพี่เนี่ยถ้าอยู่ปกติจะใส่ประมาณเสื้อกล้ามครับ แต่ถ้าหนาวก็จะใส่เสื้อ ทับมาอีกชั้น ก็ให้มันเป็นเชิ้ตคลุมไหล่ไป ช่วยได้ไหมนะ เราทำซอเบตหรือยัง ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วว่าก็ลืม แล้วส่วนไหนอีก พุง ท้องเนี่ยแหละพุงก็ได้ ฟืนพอมีแล้วนะ10พอละ อ่ะ เอ็นเดย์เลยแล้วกัน2ส่วนนะครับ ผ้ามาคลุมพุงไว้หน่อยก็ได้ ไปอีกชอบ เพปแล้วกัน มันวิ่งเร็วนั่นแหละ คาเทียคืนนี้นอนครับ คนขนของไม่น่าจะมาทุกวันคนนี้ก็ป่วยไง มาลีนก็ จริงก็กาดได้งานไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะ ของเยอะจริงๆครับไม่หมดสักที รวมถึงข้อมือข้อเท้าครับส่วนปลายๆครับ เลือดเรา เลือดอุ่นๆของเราส่งไปไม่ถึง โอเครอดไว้ ไปคุยตรงนั้นเลย ใส่ถุงมือถุงเท้านอนก็ได้ครับก็ช่วยได้นิดหนึ่ง เออแย่ อ้าว ตกใจคิดว่าเลยหยิบ คุ้มไหมวะ กลัวไม่คุ้มโอ้ท่อนไม้แย่แล้ว อ่ะตู้นี้ความหวังอยู่ที่ตู้นี้ เราน่าจะหยิบขวานขึ้นมาด้วยนะเผื่อจะได้ทุบโอ้ได้กีตาร์ครับโอ้คุ้มคุ้ม ผมชอบตรงกีตาร์นี่แหละ คือวันน่าจะปลอบใจอะไรหลายๆอย่างได้ เดี๋ยวจะถือขวานครับแล้วก็วิ่ง ดูว่าทุบอะไรได้อีก ได้ปืนด้วยครับ Shotgun ครับ shotgun ต้องยิงระยะใกล้จะแม่นใช่ไหม ถือขวานเดินทัวร์ครับโอเคเคลียร์หมดแล้วล่ะ นี่เจอแล้ว ถอยจอหน่อย จะรีบวิ่งไงครับ ที่จริงก็ไม่อยากจะมาบ่อยๆหรอกนะ ยังไงมันก็เสี่ยงแล้วครับ ไล่ทีละชั้นเลยเว้ย หนูเยอะจริงๆ โอเคได้อันหนึ่ง ขอหมดก็เดี๋ยวขนของดีๆกลับก่อนแล้วกัน อันนี้ดิ ฟืนไป เหลือ2ว่ะ ค่าเท่ากันครับ ทำไมไม่เป็นท่อนไม้วะหรือเปลี่ยนไอ้นี่เป็นฟืนไม่ได้วะ เท่ากันครับงั้นก็เอาฟืนไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปแกะเพิ่มครับ ชิ้นเดียวปะใช่ไหม เริ่มขนของกลับแล้วกัน หวานเอาไปไหม ล็อกปิก2อันนี่ ฟืนเอาไปแล้วกันครับ4เลย โหโคตรเจอ ฟืนด้วยปืนด้วยกีตาร์ด้วย วงจรหมดแล้ว พอดี คงต้องมาอีกคงต้องมาอีกครับ ขนของสำคัญกลับก่อนแล้วกัน กลไกมีแค่นี้ก็เอาไว้รอบหน้า โอเคครับแฉลงแล้วพริก ผัก เนื้อ ยา โอ้ยเยอะเลยว่ะ วงจรต้องไปหาที่อื่นต่อสินะ โห อยากขนได้เยอะกว่านี้เหลือเกิน ได้แค่นี้ครับป่ะ ขนของสำคัญของเรากลับบ้านแล้วมันน่าจะ ง่ายขึ้น โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวแค่ตีหนึ่งเราวิ่งมาอีกรอบไม่ได้เหรอ อ่ะตัดจบแล้วใช่ไหมเนี่ยเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ